สี่สี่
เยอะๆอ่า Are you ready?
ดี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 
พร้อมครับ
สำหรับหนึ่งหนึ่ง
สามสอง
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสัดีครับ
บ พวกเราทั้งสี่คนนะครับ เป็นนักแสดงมาจากเรื่อง
ยี่สิบเอ็ดวันมีฉันมีเธอนะครับ
ยี่สิบเอ็ดวันมีฉันมีเธอครับ
ครับผมอ่า
อ่าแนะนำตัวทีละคนนะครับ
นะครับ
ผมบิ๊กบูมจิรายุสงวนสินนะครับ รับบทเป็นแฟรงค์ครับผม
ครับผมผมบีเวอร์นะครับรับบทเป็น X นะครับ
ครับผมทีเร็กนะครับรับบทเป็นคิวครับ
แล้วก็ผมนะครับปราดนะครับ รับบทเป็นทอยครับผม
ครับผม
ครับผม
เป็นไงคะกับวันนี้เนาะดู อี พี สุดท้ายร่วมกับแฟนๆเป็นไงบ้างคะวันนี้ดู
อ่า
อี พี สุดท้าย
โอ้
อี พีสุดท้ายร่วมกับแฟนๆ
ร่วมกับ
อ่าผมว่ามันมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น
รู้สึกยังไงบ้างครับ
moment ที่แบบว่า
โมเมนต์นี้เออ
เราไม่เคยเจอแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกเรารู้สึกแบบซาบซึ้งมากๆเพราะว่าด้วยซีรีส์ที่เราเล่นเราแบบเราก็อยากจะให้แบบเอานี้เราให้นะไม่ใช่
ไม่ใช่
อยากให้แบบทุกคนได้เห็นแบบในสิ่งที่เราที่เราต้องการจะสื่ออยู่แล้ว แล้วพอแบบพอเรานั่งดูแล้วเห็น reaction จากแฟนๆแล้วก็รู้สึกแบบ
ใช่ครับรู้สึกดีใจ
แบบเฮ้ยมันมันแบบมันมันเกินคุ้มกับที่เราคิดไปเยอะมากครับผม
ใช่
เขินด้วยนะเขินแบบแซวแซวกันเล่นอยู่ข้าง
ใช่คือ
อันนี้
หลังกันเต็มเลยอ่ะ
เรียกได้ว่าเรื่องจริงเลยนะครับเพราะว่าตอนที่ผมนั่งกันอยู่ข้างหลังนี่แอบกระซิบกันตลอดว่าทุกคนแบบ
ครับ
react กันแรงมาก ซึ่งอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับผมพวกผมทุกคนดีใจ เพราะว่ามันเหมือนกับการที่เราสื่ออะไรออกไป แล้วมีคนที่พร้อมที่จะตะโกนกลับมาให้เราเหมือนตอบรับสิ่งที่เราแบบ
ใช่ครับ
ใช่
สื่อออกไปมันมันน่าดีใจจริงๆ ผมก็เลยอยากที่จะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจริงๆนะครับน้องบิ๊กบูมมีอะไรไหมครับ
ครับ ครับก็ของผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกแล้วกัน คือถ้าเราไม่มีงานเนี่ยเราก็จะแบบแยกกันดูอะไรเงี้ยซึ่งผม
อืมใช่
ใช่ใช่
รู้สึกว่าพอมาดูรวมกันอ่ะมันสนุกกว่า
อืม
ใช่
มันแบบเหมือนเราได้ดูกับแบบเอ่อทั้งพี่ทั้งน้องทั้งแบบแฟนคลับทุกๆคนอะไรเงี้ยมันทำให้ผมแบบรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลยนะครับ
อืม ใช่ ใช่ คือมันมันไม่ใช่แค่แบบเราดูด้วยกันแค่สี่คนที่เล่น แต่เราดูด้วยกันแบบทั้ง
ใช่
ทั้งหมด
เพื่อนๆนักแสดงคนอื่น ทั้งแบบแฟนคลับที่แบบ
ใช่
ครับ
เขาตั้งใจมาดูเราจริงๆอะไรเงี้ยพี่ทีมงานทุกคน
ทั้งพี่ๆทีมงาน
ใช่
แล้วแบบทุกคน enjoy กับพวกเราทั้งแบบหัวเราะแล้วก็แบบแบบคือเขาเรียกอะไรวือหวากับพวกเราแล้วรู้สึก
ผู้กำกับ
ใช่
ว่าแบบเฮ้ยมันมันมันหายเหนื่อยกับการ
ใช่
อ่า
ทำงานแบบมากๆเลยครับผม
ครับ
ใช่ครับ
หายเหนื่อยกับกระแสตอบรับที่ได้มาเลยเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
ครับหายเหนื่อย
หายเหนื่อยครับผม
หายเหนื่อยใช่ไหม
ครับ
แล้วเป็นไงคะวันนี้มีชงมีโชว์ด้วยกับ
อ๋อ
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 ก็
<laughs> เอาเอาเอาที่โชว์เอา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 โชว์นี่ก่อนแล้วกันจะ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 ได้มี
ครับ
airtime เยอะในการในการพูดก็
ผมผมเฮ้ย
อันนี้พี่ขยี้หรือเปล่าครับผม
โอเค <laughs> อ่าจีจีจีเล็ก
ก็สำหรับผมนะครับวันนี้ก็คือโคตรตื่นเต้นคือตอนซ้อมอ่ะขาผมสั่นมากเพราะว่าเป็นเอ่อเป็นการร้องเพลงแบบ
ครั้งแรก
ออกงานครั้งแรก
ใช่
ที่ตรงนี้ก็คือแบบเราก็ฝึกใช้เวลาฝึกกันพอสมควรแต่ว่าพอมาถึงเวทีจริงๆอ่ะก็คือ
มันก็มีอะไรต่างๆที่แบบอืมครับผม
สติจะแตกอะครับแบบจะหลุดไปหมดเลยขาสั่นไปหมดเลยแต่ว่าก็ยังมีพี่บีเวอร์คอยช่วยประคับประคองใช่ครับ
ครับแต่ก็ถือเป็น อ่าก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีของน้องแล้วก็ของผมด้วยครับผม
ใช่
คุณสองคนนะคะมาเรียวกลมมาเรียวกลม
ครับ ก็สำหรับของพวกผมนะครับผมก็คือตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังขนาดนี้เลย
ใช่คือเราตกลงกันว่าเราอยากจะมีโชว์พิเศษให้กับแฟนคลับซึ่งมันจะต่างจากโชว์ปกติตรงที่ว่าปกติแบบอ่าทุกคนอาจจะเห็นบิ๊กบูนเต้นเห็นผมร้องเพลงบ้าง
ใช่ ใช่
อ่าเราก็เลยแบบ
ซึ่งรอบนี้เราแบบเราไม่ได้อยากโชว์อะไรแบบนั้นเราก็เลยคิดขึ้นมาแต่ซึ่งด้วยเวลาระยะเวลาอะไรเงี้ย
ครับ
มันอาจจะสั้นมันอาจจะทำให้เราแบบทำมันออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ซึ่งทุกคนชอบผมก็ดีใจแล้ว
อืม ใช่ผมพูดจริงๆว่าผมขอบคุณทุกคนมากที่แบบทั้งเสียงหัวเราะหรือว่าการที่ทุกคนคอย cheer up พวกเราระหว่างการแสดงมันช่วยทำให้พวกเราแบบและการแสดงเนี้ยมันอาจจะไม่
มันสนุก
สนุกยิ่งขึ้นใช่
สมบูรณ์แต่ว่ามันทำให้สิ่งเนี้ยมันกลมกล่อมแล้วก็คุ้มค่า
ใช่ ผมผมรู้สึกว่าด้วยด้วยตัวของโชว์อ่ะมันไม่สมบูรณ์แต่พอแบบมีเสียงอะไรของทุกคนอ่ะมันทำให้โชว์นี้สมบูรณ์
มัน คือวาบิวาบิซาบินะ
Yeah, I got you, brother.
ครับเป็นทฤษฎีวาบิซาบินะครับผม
ครับผม ใช่
อ่าครับผมอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เป็นทฤษฎีแบบ
ครับ
ครับผม
ความไม่สมบูรณ์ที่สมบูรณ์อ่า
ครับผม
ครับอ่า
ครับผม
อ่าแล้วเป็นไงคะช่วงท้ายมี benefit ใกล้ชิดกับแฟนๆด้วย
อ่าอันนี้ทีละคนเลยไหม
อ่าได้ได้
อ่าเรียงมาก่อนไหม
อ่าบิ๊กบูมก่อนได้
เอาเอาเริ่มตั้งแต่พี่ปัดก่อนก็ได้รอบนี้
ใคร ผมอาจจะพูดเยอะนะ
อ่ะเอาสักหน่อย
<laughs> อ่าโอเคโอเคอ่ะสักหน่อย
อ่าคืออันนี้คือส่วนตัวคือผมรู้สึก
โหยซาบซึ้งมากๆเลย
ยังค่
ยัง
นะครับ
สุดยอด
ะ
ขอขอย่อ
ติดตลกอะเราอะ
ขอขอย่อหน้าแรกย่อหน้าเดียว
ขออนุญาต
เออไม่ไม่ไม่เอาทั้งหมด
ก็ผมรู้สึกขอบคุณอ่ะจบแล้วไม่ใช่ก็นั่นแหละคือผมรู้สึกขอบคุณทุกคนจริงๆเพราะว่าจากใจของผมคืองานทุกอย่างหรือว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยที่ทุกคนบอกแบบขึ้นมาแล้วก็บอกกับเราว่าเอ้ยเขาภูมิใจในตัวเรานะที่เราทำมันออกมาได้ดี
ครับ
มันทำให้ผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะผมต่างหากที่ต้องขอบคุณพวกเขาเพราะว่าเป็นเพราะพวกเขาสนับสนุนพวกเราทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมาได้แล้วก็ทำให้พวกเราแบบได้นำเสนอซีรีส์เรื่องนี้ออกไปฉายสู่สายตาของทุกคนแล้วผมรู้สึกดีใจมากๆจริงๆที่เห็นทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้มันเป็นผมไม่รู้สึกเหนื่อยเลยตอนนี้ผมก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยผมรู้สึกดีมากที่ได้พูดคุยกับทุกคนจริงๆอ่ะนั่นแหละขอบคุณทุกคนจริงๆ
ครับ
ครับ
ที่มากันนะครับแล้วก็นั่นแหละขอบคุณที่สนับสนุนกันครับ
ครับก็สำหรับผมวันนี้ก็รู้สึกทั้งเขินนะ <laughs> แล้วก็ดีใจไม่คิดว่าจะมีแบบคนมาคอยติดตามแล้วก็ชอบเราขนาดนี้ครับแล้วก็อีกอย่างก็คือผมอยากขอโทษ inter fan ด้วยที่แบบผมอาจจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ใช่อาจจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าผมก็จะพยายามฝึกภาษาให้มันเก่งกว่านี้จะได้คุยกับทุกๆคนให้ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับของผมก็มันเหมือนเป็นการชาร์จพลังให้กับตัวเองอะเพราะว่าด้วยความแบบเราทำงานกับเรื่องนี้มาแบบมันอาจจะมีแค่สี่ อี พี ว่าก็ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าระยะเวลาที่เราอยู่กับมันอะอยู่มา
หลาย
อยู่มานานมากแบบเกือบปี ซึ่งแบบเราเครียดเรากดดันมาทั้งตอนที่ถ่ายเสร็จแล้วก็ตอนที่ยังไม่ on air อะไรเงี้ยซึ่งพอมาเจอทุกคนทุกคนบอกว่าบีเวอร์เก่งมากนะแบบทุกคนเก่งมากทุกคนทำได้ดีมากๆเลยแล้วก็ติดตามเราต่อไปอะไรเงี้ยผมแบบรู้สึกแบบมันเป็นสิ่งที่ทำให้อาชีพของเรานักแสดงของเราเราแบบมันเราภูมิใจกับมันนะแล้วเป็นครั้งแรกที่ผมภูมิใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกอยากจะทำเรื่องต่อไปให้มันดีให้ทุกคนที่ดูกับเราให้เขาให้เขารู้สึกว่าแบบเออแบบเราเราทำได้ดีทุกคนแล้วอยากอยากอยากให้เขาติดตามพวกเราต่อต่อไปครับผม
ครับ
ครับผมของผมก็จากที่ได้ทำงานมาอันนี้คือซีรีส์เรียกได้ว่า เรื่องแรกของผมละกันที่
อ่า
เป็นตัวหลัก
ตัวเองเป็นตัวหลักนะครับผมซึ่งถามว่าแบบในระหว่างแบบการถ่ายทำอย่างเงี้ยผมมีความประหม่าผมคิดมากผมเครียดตลอดเลยอะไรเงี้ยแล้วพอทีเนี้ยพอปลายทางมันออกมาผลลัพธ์ที่ได้คือ ทุกคนชอบอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบ ผิดพลาดมั่งแต่ว่า ทุกคนชอบมันก็ทำให้ผมดีใจแล้วครับก็มีกำลังใจแล้วก็
ใช่ครับ
หวังว่าเรื่องหน้าจะทำให้ดีให้ดีกว่านี้
อันดีกว่านี้ครับผม
อ่
ครับผม
กับเรื่องต่อไปชื่อเรื่องอะไรครับไหนลองบอกครับ
า
วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมครับ
เออ
แล้วบูธไม่ทำไมคะเนี่ย
แล้วพูดไม่เดียวนะฮะ
บูธไม่เดียวซะด้วย
รอติดตามด้วยนะครับผม
วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผม
ก็จะมีพวกเราด้วยนะ
อ่าจะมีพวกเราด้วยทั้งสี่
ครับผม
ใช่ครับ
คนก็ต้องดูว่าทุกคนจะไปเข้าบทไหนอะไรยังไงครับผม
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ก็
โอ้ผมก็ไม่รู้เลยว่าผมเข้าบทไหน
ของพี่ปัดเดาไม่ยากฮะอาจจะ
ใช่ของ
เออไม่รู้เลย
เป็นปัดปัดใน
ผมกับปัดอาจจะไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าของทีเล็กก็ต้องมาลุ้นเอานะครับว่าจะเป็นบทอะไร
เออครับใช่
ใช่ครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะฝากเรื่องใหม่งั้นฝากเรื่องนี้นิดนึงค่ะว่าแฟนๆที่เพิ่งมารู้จักเราเนี่ยสามารถติดตามชมได้ยังไงบ้างคะ
อ่าครับ
อ่าอันนี้ต้องพูดหลักดีกว่า
ครับผม
อ่ะครับได้
นะครับผม โอเคสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูครับก็สามารถดูได้ทาง YouTube ของ Rookie Thailand นะครับเรื่อง ยี่สิบเอ็ดวันมีฉันมีเธอนะครับผมตอนนี้ก็
เจ็ดวันมีฉันมีเธอนะครับครับผม
on air เป็น อี พี สุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็สำหรับใครที่ดูแล้วแบบยังไม่จุใจก็สามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าในในแต่ละ
ใช่
อี พี เนี่ยมันจะมีอย่างอย่างที่พี่ acting coach บอกจะมี hint อะไรที่มันซ่อนไว้อยู่นะครับก็ลองไปเก็บ
ครับ อืม
Easter egg ดูนะครับผม
ครับผมแล้วสำหรับแฟนๆนะครับที่เพิ่งอาจจะแบบเอ้ยเพิ่งเห็นคลิปสัมภาษณ์แบบตอนนี้เลยอ่ามีไลฟ์สดด้วยใช่ไหมครับอ่าเพิ่งกำลังคอมเมนต์เลยไม่เคยรู้จัก
ไหนไหนดูคอมเมนต์ซิเขาพูดว่าอะไร
ก็ นั่นแหละครับผมไม่รู้จักเลยอะไรเนี่ยอ่าแต่ก็นั่นแหละครับผมใครอยากรู้จักพวกผมนะครับไปติดตามกันได้ในอ่า
อ๋อโอเคครับ
Rookie Thailand นะครับ
YouTube ของ Rookie Thailand นะครับมีทั้งหมด
ครับ
สี่ ตอนนะครับกับ ยี่สิบเอ็ด วันมีฉันมีเธอนะครับผมก็ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับผมหรือถ้าเกิดดูจบไปแล้วก็รบกวนดูใหม่ได้อีกนะครับผม
ครับผม ครับ
นอกจากเรื่องนี้แล้วค่ะแต่ละคนนะคะมีเรื่องต่อต่อไปยังไงบ้าง
อ่า
อ่า อันนี้ต้อง
ก็พูดรวมๆเลยแล้วกันนะก็จะเป็นเรื่องนะครับผมของ
ครับ
Big Boom นะครับชื่อเรื่องว่า
ฟิวเจอร์วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมนะครับซึ่งผมแสดงเป็น
อ่า หมอนา
ใช่หมอนาเป็นตัวเอกนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผม
หมอนะ
ครับผมแล้วก็จะมีพวกเราอีกสามคนด้วยนะครับซึ่ง
ครับ
ก็หนังที่คนทุกคนรู้แหละว่าอ่าอย่างปัดก็รับบทเป็นกล้าผมรับบทเป็นเจมส์นะแต่ว่าของบิ๊กเอ้ยของ
ทีเร็ก
ของจี
ผมทีเร็กบิ๊กบิ๊กเร็ก
ของบิ๊กทีเร็กนะก็ต้องดูว่าจะรับบทเป็นอะไรแล้วก็รอติดตาม
อ่า
ครับผม
ชมนะครับผม
ใช่ครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะตามมาอีกนั่นก็คือ Night Dream
อ่า อ่า Night Dream Night
อ่าใช่ครับ
อ่าของตู้เซฟกับโอมนั่นเองก็
Dream ใช่ครับผม
ครับ
นั่นแหละครับเราทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับผมนะ
อ่าครับผม
ครับ
ก็เราก็จะพยายามผลิตอ่าผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชม กันตลอดบ่อยๆเลยนะครับผม
แต่ถ้าทุกคนเห็นจากเรื่อง ยี่สิบเอ็ด วันแล้วว่าแบบคุณภาพมันขนาดไหนนะครับเรื่องต่อไปจะยิ่งกว่านี้อีกนะครับผม
ครับแล้วมันขนาดไหนอะครับ
ใช่ครับ
ก็ขนาดก็ก็
อ่ะล่ะโอเคครับผมคำถามต่อไปครับ
<laughs> ผมก็ไปไม่ถึง
เดือนหน้าเดือนหน้าทราบว่าเป็นวันเกิดบีเวอร์เนาะ
อ่า
ครับ
ครับผม
เพื่อนๆมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เตรียมอะไรให้เพื่อนคนนี้ไหมคะ
คือคือถ้าเขาบอกมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์ถูกไหมถ้างั้น
ครับใช่ครับ
อ่างั้น
เซอร์ไพรส์จริงๆตอนนี้คือเซอร์ไพรส์ว่าผมเพิ่งรู้ว่ามันเกิดอ๋อเหรอ
เออ
แรงนะครับ
อ๋อเหรอเออ
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นมีกิจกรรมพิเศษอะไรที่จะทำร่วมกับแฟนๆไหมคะ
อืมผมอ๋อร่วมกับแฟนๆใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวจะมีงาน meet ครับผมเป็นงาน meeting ซึ่งจากวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับ
มีที่แปลว่าเนื้อเหรอครับ ขอโทษ
ครับผม
ครับผม
อ่ะต่อครับ
อ้าว
<laughs> ครับผม
อ่ะต่อเลยแต่เชิญเรื่องนั้น
ก็วันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้นะครับก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะแจ้งให้อีกอีกทีในภายหลังนะครับผม
ครับ
ประกาศ guest หรือยังคะหรือว่าไม่ต้องประกาศ
อะไรนะครับ
ประกาศ guest หรือยังคะ
ประกาศ guest หรือยัง guest แขกรับเชิญพิเศษในงาน
หรือว่าไม่ต้องประกาศ
อ่าจริง
อ๋อ
คือผมไม่อยากพูดหรอกแต่ว่ามันก็ต้องก็ต้องมีสักคนหนึ่งที่ที่ต้องมานะฮะคือถ้าไม่มาก็ก็รู้อยู่ว่าจะโดนอะไรครับผม
ครับ ครับผม
<laughs> ครับผม
อ่าโอเคเนาะอ่างั้นฝากสุดท้ายเลยค่ะฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเรามาถึงตอนนี้เลยค่ะ
ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามเรามาถึงจนตอนสุดท้ายนี้คือ อี พี ที่สี่
ครับผม
ใช่เราอยากจะขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนให้พวกเราผลิตผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆใช่ครับก็
ใช่
อยากขอบคุณมากๆครับที่มาในวันนี้ด้วย
ครับผม
ใช่แล้วก็ พูดไม่ถูกแล้ว
อืม <laughs> แล้ว
อ่ะก่อนไหม
ครับแล้วก็อยากจะ
อ่าพูด
อยากจะบอกว่าเออ เขาเรียกอะไรคุณภาพของของของซีรีส์ที่ที่เราแสดงคือแบบ เราเราภูมิใจมันมากซึ่งบางคนอาจจะอาจจะยังไม่ได้เห็นก็อยากให้ทุกคนแบบได้ติดตามจริงๆว่าแบบเฮ้ยมันมันมันดีมากๆเลยนะถึงแบบว่าจะมีแค่สี่ตอนครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามชมกันนะครับ
ครับ
อ่ะบิ๊กบูม
ครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่เดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนที่สี่นะครับผมซึ่ง
ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบ
เราเรา
เราแบบดีใจมาก เราได้เจอทั้งแบบแฟนคลับหน้าเก่าและหน้าใหม่นะครับผม
หน้าใหม่นี้คือยังไงครับ
หน้าใหม่ก็แบบไปโมมา
โอ้
โอเคฮะ
<laughs> ดีที่เอองั้นเธอ
โอเค
ครับ
จังหวะรู้ใจ
ครับผม
ไอ้นี่มันเร็วอ่ะ
ผมหยอกนะผมหยอกผมขอโทษนะ
อ่ะโอเค
ครับก็
อ่ะ
นั่นแหละก็หวังว่าแบบ support กันเรื่องเรื่องนี้จบไปเนี่ยก็ยังแบบอยู่ต่อ support กันไปนานๆนะครับ
ใช่
ใช่
ครับ
ครับผม
ครับผม
ผมก็สัญญาว่า จะผลิตซีรีส์ดีๆออกมาให้ทุกคนแบบได้ดูครับแบบ
ครับ
นั่นแหละประมาณ
อืมครับผม
นั่นแหละครับ
นั้นประมาณนั้น
ครับผม
ผมก็
จบเหมือนกันฮะ
นั่นแหละครับผมก็ที่สำคัญนะครับสำหรับผมก็ฝากด้วยนะครับกับเรื่องนี้อาจจะจบไปแล้ว แต่ยังมีอีกหลายเรื่องที่จะตามมา ซึ่งเราสามารถติดตามได้ผ่านทางไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ของ Rookie Thailand หรือว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ของ
ครับ ไอจี
Rookie Thailand ใครกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ครับผม
แล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็นั่นแหละสำหรับวันนี้พวกเราสี่คนนะครับนักแสดงจาก
ก็
ยี่สิบเอ็ด วันมีฉันมีเธอก็ขอบคุณทุกคนมากคร
คัรับผม
บ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
ไม่ขอช้างไม่ขอม้าแต่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีฮะ
ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับผม บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ
โอเค
วิดีโอครับวิดีโอวิดีโอ วิดีโอมองจากมองจากขวามาซ้ายเลยลูก
อ๋อโอเค
ก็เขาบอกเคลื่อนไหวปัดก็อ้าว